การที่คนเราไม่ว่าจะอยู่ในช่วงเจนไหนก็ตามนะครับ แต่ถ้าได้รับรู้ถึงความเดือดร้อน และพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าประทับใจ แต่ละเจนนะครับจะมีมุมมองในการให้ความช่วยเหลืออย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามารับฟังมุมมองจากแขกรับเชิญทั้ง สาม ท่านกันนะครับ ต้องถามน้องบุ๊กกันก่อนนะครับ ในฐานะที่เราเป็นคน Gen Z เนี่ยพอเห็นว่าในช่วงแรกเกิดการระบาดเนี่ยเราก็มีโครงการที่เข้าไปช่วยเหลือสังคม เข้าไปช่วยเหลือชุมชนรอบข้างเลยใช่ไหมครับ
ก็คือว่าเริ่มจากแรกซึ่งเราเป็นชุมชนที่แออัดนะพี่ในในกรุงเทพมหานครก็จริงแต่ว่าเป็นชุมชนที่แออัดแล้วคนที่ เป็นบ้านเช่าเยอะครับซึ่งเราสังเกตจากการที่ว่าพอโควิดเริ่มมาเนี่ยคนที่มาซื้อร้านขายของประจำเริ่ม ย้ายออกไปเลยครับพี่ซึ่ง เราก็เลยรู้สึกว่าเขาอาจจะกลับภูมิลำเนาหรือว่าเขาคงไม่มีอาชีพต่อหรือตกงานอะไรเงี้ยพี่เราก็เลยตัดสินใจคุยกับชุมชนหรือกรรมการชุมชนหรือว่ากลุ่มบางกอกนี้ดีจังของเราครับว่าเราลองทำแบบสำรวจไหมให้คนในชุมชนว่าช่วงนี้หรือว่าณตอนนี้เขาเป็นยังไงกันบ้างเลยครับซึ่งได้ผลสำรวจมาว่า ตกงานกันเป็นส่วนเยอะแล้วก็ว่างงานเยอะเหมือนกันพี่ซึ่ง เราก็เลยตัดสินใจว่าเราคงช่วยหางานให้เขาถึงขนาดนั้นไม่ได้อะไรเงี้ยครับเราก็เลยดูอีกทีว่าในแบบสอบถามเนี่ยเป็นที่เป็นครอบครัวซึ่งมีลูกเยอะครับ เราก็เลยทำโดยที่ว่าเรามีกิจกรรมในชุมชนเกี่ยวกับเป็นเรือกระทงกาบมะพร้าวหรือว่าเป็นถุงมือกระดาษที่ทางชุมชนเรามีเลยครับ ไปแจกให้กับเริ่มจากในชุมชนที่เราอยู่ก่อนครับให้ เขามีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นให้เด็กเนี่ยแย่งเวลาจากหน้าจอโทรศัพท์ครับ อยู่โควิดเด็กอยู่แต่ว่าแน่นอนก็ต้องเล่นแต่มือถืออะไรอย่างเงี้ยครับแย่งเวลาเขามาโดยที่ให้ ทำหุ่นมือถุงกระดาษให้ทำเรือกระทงให้อยู่กับพ่อแม่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพี่
แล้วเห็นว่าเราเนี่ยนอกจากช่วยเหลือคนในชุมชนแล้ว เรายังไปช่วยเหลือคนที่ไร้บ้านคนที่ตกงานด้วยใช่ไหม
ใช่ครับคนไร้บ้านมีพี่คนหนึ่งมาชวนครับแล้วเรารู้สึกว่าตอนแรกเราคุยกันกับกลุ่มว่าเราอยากจะทำครับแต่ว่าเรื่องของหรือเรื่องอะไรเรายังระดมไม่ได้เยอะถึงขนาดนั้นครับแต่เรามีแรงที่จะช่วยอยู่แล้วครับแต่พอมีพี่มาชวนแล้วเรารู้สึกว่าเรา เราพร้อมที่จะช่วยและเราเต็มใจที่จะช่วยมากๆครับเราก็เลยระดมเด็กของในชุมชนหรือว่ากลุ่มของเราที่มีอยู่เนี่ยพี่ไปช่วยกันแจกของกับคนไร้บ้านครับ
แล้วจากการที่เราไปมอบของไปแจกของให้กับคนไร้บ้านเนี่ยเราได้พูดคุยกับเขาไหมครับว่าโควิดเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหาอะไรบ้างและสิ่งที่เขาประสบพบเจอเป็นอย่างไรบ้างเราได้สะท้อนตรงนี้สักนิดหนึ่ง
มีเคยมีลุงคนหนึ่งที่เป็นทหารครับเคยอยู่ใต้สะพานแถววิภาวดีครับแล้วแล้วเขามาคุยกับพวกผมว่าแบบว่า เขาไม่รู้จะไปอยู่ไหน จากราชการก็ต้องออกมาอะไรเงี้ยครับกลายเป็นเป็นคนเร่ร่อนอยู่คนเดียวแล้วเขาก็บอกว่า จะกลับบ้านก็กลับไม่ได้ แล้วเรื่องการ save ตัวเองเขาก็ไม่มีถึงขนาดว่าแบบแมสติดตัวแอลกอฮอล์ติดตัวอะไรครับซึ่งมีแต่คนแจกส่วนใหญ่จะเป็นของกับข้าวซึ่งไม่มีพวกสิ่งที่เขาป้องกันตัวอะไรเงี้ยพี่ แล้วเราเขาก็เลยเล่าแบบว่าเขาไม่รู้จะกลับบ้านยังไงจนให้เขาต้องอยู่ตรงนี้ไปไหนมาไหนก็ต้องเดินยิ่งเป็นคนเร่ร่อนนะพี่ด้วยสภาพการแต่งตัวหรือว่าอะไรของเขาที่เราทำให้เราดูออกครับพี่ ซึ่งทำให้คนที่แบบเขาไม่เห็นด้วยในไม่ใช่ไม่เห็นด้วยแบบ คนที่เขาแบบเหมือนกับ เป็นไอ้นี่อะพี่แล้วเขาไม่ชอบคนที่เขาอยู่อย่างเงี้ยพี่เขาก็รู้สึกว่าเขากลายเป็นคนที่แบบ มันเข้าร่วมกับสังคมยากอะพี่
เราได้พูดคุย ในเรื่องที่เป็นปัญหาคนไร้บ้านแล้ว ในเรื่องของปัญหาที่เราเจอกันมาแล้วเนี่ยนะครับผมนอกจากพื้นที่ชุมชนแออัดบริเวณวัดโพเรียงนะฮะที่ที่น้องบุ๊คเข้าไปอยู่เนี่ยก็มีอีกหนึ่งชุมชนเหมือนกันใช่ไหมครับเพราะว่าก็ไม่ได้มีชุมชนเดียวที่เป็นชุมชนแออัดในกรุงเทพมหานคร ชุมชนตลาดหนองแขมที่พี่เอ๋ลงไปดูแลเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับโครงการที่เรามีขึ้นมาในการดูแลบริเวณชุมชนแถวนั้นครับ
เกิดขึ้นจากการที่เราเริ่มลงพื้นที่หลังจากที่เกิดโควิดในช่วงที่สอง พื้นที่เนี่ยเราเริ่มสำรวจหลังจากที่มูลนิธิเนี่ย หาพื้นที่เพื่อที่จะทำงานชุมชนแล้วก็เข้าไปดูพื้นที่ตรงนั้นก็พบว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นชุมชนแออัดที่เหมือนเหมือนโลกจำลองของประเทศไทยในอนาคตที่เราจะเป็นสังคมของผู้สูงอายุแล้วก็เด็กเกิดน้อยมันก็ทำให้เป็นเรื่องที่ท้าทายว่าเออแล้วองค์กรด้านเด็กล่ะถ้าเราจะไปทำงานกับในอีกสักยี่สิบปีข้างหน้ากับชุมชนที่มีแต่ผู้สูงอายุเด็กเกิดน้อยเราควรจะต้องทำยังไง เราเริ่มเข้าไป ทำความรู้จักเยี่ยมเยียนเขาตั้งแต่เดือนประมาณเดือนตุลาสิ่งที่เราพบก็คือความยากลำบาก ในนั้นมีผู้สูงอายุเป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ยเขายังต้องดูแลรับผิดชอบเด็กๆอยู่ คนที่ ทำมาหากินเป็นคนที่เลี้ยงดูหลักๆเนี่ยก็จะเป็นคนหาเช้ากินค่ำเป็นแม่ค้าเป็นคนทำงานโรงงานเป็นคนทำงานร้านเสริมสวยซึ่ง ยังไม่ได้กระทบกับโควิดเขาก็หนักกันอยู่แล้วเมื่อโควิดมาเยือนในช่วงครั้งที่สองเนี่ยถือว่าเขาหนักมากตอนนั้นพอพูดถึงกรุงเทพมหานครโควิดมาเยือนเขตหนองแขมเป็นที่แรก ชุมชนตลาดหนองแขมตรงนั้นเปลี่ยนเป็นโลกของความกลัว ผู้สูงอายุทุกคนกลัวโควิดเหมือนแม่แอ๊วนะคะ แต่แล้วก็ทุกคนอยู่ในบ้านไม่ออกไปไหนมาไหนเลยไม่ยอมเจอคนข้างนอกคนในชุมชนเองก็ไม่ติดต่อไม่ไปมาหาสู่กัน ร้านค้าในตลาดเนี่ยปิดเพราะว่าเดี๋ยวมีข่าวลือตรงนั้นบ้านนั้นติดโควิดบ้านนี้ติดโควิดตลาดปิดทุกคนกลัวหมด เขาต้องหยุดงานอย่างมีครอบครัวหนึ่งอ่ะที่เราเข้าไปเยี่ยมเขา คนที่หาทำมาหากินหลักเนี่ยเป็นแม่ที่ทำงานร้านร้านเสริมเสริมสวยงานพวกเนี้ยซึ่งพอโควิดปั๊บเขาต้องหยุดทันทีแต่สิ่งที่เขาจะต้องรับผิดชอบคืออีกห้าชีวิตอยู่ในนั้น ซึ่งเป็นยายของเด็กที่เป็นโรคไต ตาของเด็กที่จะต้องดูแลยายแล้วก็เด็กเล็กๆในช่วงอนุบาลรวมทั้งยังมีน้าของเด็กอีกทั้งหมด ห้าหก ชีวิตที่จะต้องดูแลจากคนคนเดียวพอโควิดเข้ามาเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันหายไปหมด แล้วในชุมชนเนี่ยก็จะเจอแบบนี้เยอะคนผู้ป่วยติดเตียงเองเนี่ยเขากลัวขนาดที่ไม่กล้าที่จะออกมาล้างไต โรงพยาบาลเองช่วงนั้นก็ไม่สามารถที่จะ แบ่งปันบุคลากรเข้ามาทำงานได้เพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยต้องไปช่วยที่โรงพยาบาลสมุทรสาครแล้วก็ต้องสแตนบายเพื่อที่จะ คัดกรองผู้ป่วยโควิดงั้นในชุมชนตอนนั้นมันลำบากมากถึงไม่ได้มีโควิดระบาดจนรุนแรงแต่ว่าทั้งหมดคือปิด อาหารการกินเนี่ยหายาก การ ที่เขาจะอยู่ได้เนี่ยก็คือต้องอยู่ในบ้านงั้นเรื่องถุงยังชีพจึงเป็นสิ่งแรกที่เราคิดว่าจะต้องช่วยเขา เพราะว่าเราถือว่าตรงเนี้ยเขาเป็นเพื่อนของเราแล้วคิดว่าการทำงานตรงเนี้ย เป็นการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสของโครงการพัฒนาครอบครัวคิดดีด้วยเพราะว่า เราเชื่อว่าถ้าเราทำงานในช่วงที่เขามีปัญหาเราเข้าไปเป็นเพื่อนเขาเอาสิ่งที่เราได้กลับมาก็คือการไว้วางใจแล้วในอนาคตเนี่ยเราก็จะทำงานด้วยกันอย่างโดยความรู้สึกที่ว่าเป็นเพื่อนกันเราเชื่อในเรื่องของ การที่จะทำงานในการทำสังคมสังคมสงเคราะห์ช่วยเหลือเพื่อที่จะนำไปสู่การพัฒนาค่ะ
เห็นว่าโครงการครอบครัวคิดดีนะครับในพื้นที่ตลาดบางแคเนี่ยก็คือเป็นการระบาดระลอกสองไปแล้วแต่ว่าตั้งแต่ระลอกแรกเนี่ยโครงการครอบครัวคิดดีก็มีการช่วยเหลือส่งความปรารถนาดีในเรื่องของการให้ประชาชนเนี่ยได้รับสิ่งดีๆจากโครงการนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะก็คือเรา แรกๆเนี่ยเมื่อรอบแรกเนี่ยเราอาจจะ ไม่ได้ทำในวงกว้างเท่าไหร่คือเราทำในวงแคบๆคือเมื่อเราเข้ามาอยู่อย่างนั้นน่ะเข้ามาอยู่ในมูลนิธิเนี่ยเราเจอปัญหาว่า ไม่มี ของบริจาคที่เป็นอาหารสดไม่ว่าจะเป็นผักเนื้อสัตว์อะไรต่างๆเข้ามาให้เด็กเราก็เลยแก้ปัญหาโดยการที่เราทำเพาะเรื่องต้นอ่อนทานตะวันกระเจี๊ยบอะไรพวกเนี้ยเข้ามาเพื่อที่จะป้อนให้กับโรงครัวทั้งสองบ้านเพราะเรารู้ว่าโควิดเองเนี่ยเรื่องของร่างกายเนี่ยจะสำคัญมากการทำให้ทุกคนมีร่างกายแข็งแรงเนี่ยก็จะเพิ่มภูมิต้านทานโควิด แล้วก็ในเรื่องของถุงยังชีพเนี่ย เรา คิดว่า ลำพังของมูลนิธิเด็กเองเนี่ยเราอาจจะช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่ การจะช่วยเหลือทุกคนในสังคมเนี่ยต้องทำให้เกิดความตระหนักแล้วก็รับรู้ว่าทุกคนเป็นเพื่อนกันช่วยกัน งั้นเราถึงได้ระดมความช่วยเหลือโดยทำถุงปันน้ำใจพ้นภัยโควิดจากภาคส่วนต่างๆเข้ามาให้กระจายเข้าไปสู่ชุมชนตรงนั้นเพราะเราคิดว่าถ้าในกรณีที่ประเทศชาติเราเกิดวิกฤต ทุกคนจะต้องช่วยกันนะคะไม่ใช่แค่หน่วยงานใดหรือหน่วยงานหนึ่งที่จะมาเป็นเจ้าภาพเพราะงั้นงานทั้งหมดของการทำงานเนี่ยเอ่อมันจะต้องมีเรื่องของการเยียวยาเพื่อที่จะนำไปสู่การทำงานในระยะยาว
ครับมาถึงคุณแม่แอ๊วกันบ้างนะครับ เพราะว่าในเรื่องของการระบาดระลอกสองกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยอะไรที่ทำให้ความคิดเราเปลี่ยนเป็นผู้ให้นะครับผมในการทำข้าวกล่องแจกให้กับคนที่ไร้บ้านกว่า เจ็ดร้อย กล่องต่อวันเนี่ยคุณแม่แอ๊วมีแนวคิดตรงนี้อย่างไรบ้างถึงได้มาทำตรงนี้ครับ
ต้อง ต้องเท้าความไปถึงรอบแรกก่อนเนาะ
ครับ
ตอนรอบแรกเนี่ยแมวเช็คสต็อกแล้วเนี่ย ของไม่พอกินแน่ๆเลยเราก็เลยขยายพื้นที่
ครับ
อีกสามไร่เพื่อปลูกผัก แล้วเด็กกับผู้ใหญ่ทั้งหมดลงมาเลยค่ะ
ครับ
ทั้งตั้งแต่ขยายพื้นที่จนกระทั่งยกแปลงแล้วก็ปลูกผักตอนนี้ผักเราเริ่มเหลือใช่ไหมเหลือจากกินเราก็เริ่มทยอยแจกแล้วก็ทยอยขายบ้างเพื่อหารายได้เข้าโรงเรียนค่ะตอนนี้ก็มีเพื่อนเราซึ่งเป็นประธานญาติวีรชนนะคะพฤษภาห้าสามห้าก็เสนอว่าเอ๊ะมีเขาเจอคนไร้บ้านน่ะที่อยู่แถว เอ่อเพราะว่า อนุสาวรีย์พฤษภานะคะมันอยู่ใกล้ๆกับสนามหลวงใช่ค่ะเขาก็เลยชวนเราไปทำไหมนะคะฮะเราบอกโอเคค่ะเรามีผักเราก็ชวนคนที่มูลนิธิมาช่วยกันทำข้าวกล่องก่อนค่ะแล้วก็ได้สี่ร้อยกล่องปรากฏว่าพอแจกปุ๊บเนี่ยยังมีคนไม่ได้อีกและบางคนบอกกับเราว่าเขาจะกินสองมื้อนะเพราะฉะนั้นเขารับไปปุ๊บเนี่ยเขาจะกินกลางวันแล้วเก็บไว้กินมื้อเย็นอีก ตอนหลังนี่ทาง เพื่อนก็บอกว่างั้นต้องขยายหน่อยเนาะพอขยายว่าจะต้องทำให้ทั้งหมดเนี่ยเจ็ดร้อยกล่องค่ะเราก็เลยชวนเด็กของเราเนี่ยค่ะฮะลงมาทำกันตื่นตีสาม มาถึงโรงเรียนหมู่บ้านเด็กเนี่ยสี่โมงเราเตรียมของเลยเพราะว่าเจ็ดร้อยกล่องนี้ไม่ใช่น้อยนะคะ เป็นกระมังกระมังเลยก็ ทำกันพอประมาณสี่ทุ่มนอนก่อนเอาแรงตีสามตื่นทำกันต่อแม่แอลก็เอาด้วยพอเดี๋ยวเด็กบอกว่าแม่เนี่ยเอาแต่นอนแต่นอนเราก็ต้องลงมาตอนตีสามค่ะมาช่วยกันทำค่ะแล้วได้ทั้งหมดเจ็ดร้อยกล่องแต่เราบอกว่าทำให้ดีนะเพราะเด็กเพราะว่า พี่ป้าน้าอาของเราเนี่ยเขาต้องกินมื้อเย็นด้วยถ้าเราทำไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวมื้อเย็นบูดแล้วก็ว่ากันแล้วเราก็มาช่วยกันค่ะฮะตอนเอ่อตอนนี้เราเอาผักมาทั้งหมดเนี่ยหนึ่ ร้อยหกสิบ กิโลเอาผักจากโรงเรียนเรานะคะมาทำให้เขากินแต่เราก็บอกกับเขาด้วยว่าอันนี้ผักปลอดสารนะเราไม่ได้ใช้สารเคมีเลยค่ะแล้วก็อาหารทุกอย่างที่เราเตรียมมาเนี่ยเราจะดูเรื่องคุณภาพดูเรื่องอายุด้วยอะไรทั้งหมดเนี่ยค่ะเราก็บอกเขาว่าเขาเนี่ย กินได้อย่างปลอดภัยนี่เราก็คุยกับลูกว่าทำไมเต็มใจมาไอ้เจ้าบางคนนี่มันอยู่โรงเรียนนี่มันเฉยเฉยแต่พอมาแล้วตีสามนี่ก็ตื่น กระตือรือร้นทำงานไม่ไม่เกี่ยงเลยค่ะเราถามเหมือนกันว่าทำไมเราเห็นการเปลี่ยนแปลงของเด็กเขาก็บอกว่าแม่ก็เราสบายอ่ะตอนนี้เรามีกินแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะแบ่งให้กับคนที่ไม่มีบ้างเพราะเขาเห็นคนที่อยู่บางทีอยู่ใต้สะพานบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าแม่เนาะก็ ก็เลยอ่ะมีความสุขเนาะตื่นตีสามก็ยังยังสดชื่นกันได้ค่ะเนี่ยวันนั้นเจ็ดร้อยกล่องที่เราทำแต่เรายังเราก็คิดเหมือนกันว่าเราอยากทำต่อเนาะแต่เราสงสารครูเราเพราะว่าต้องกลับไปเตรียมเรื่องคะแนนอีก ถ้าหากว่าครู ไม่เตรียมเรื่องคะแนนเนี่ยมันก็มีปัญหาเรื่องระบบของระบบการศึกษาเนาะ ก็เลยต้องหยุดแค่นั้นค่ะรู้สึกเราทำทั้งหมดเนี่ย เจ็ดแปด รอบค่ะเพื่อที่จะมีให้กับ คนลำบากยากไร้ค่ะแต่ก่อนหน้านี้เราก็มีแต่ว่าเราไม่ได้ทำเป็นข้าวกล่องเขามาขอข้าวสารเราบอกเราก็เช็คสต็อกก่อนว่าเราจะกินเท่าไหร่แล้วเหลือแจกเลยแจกให้เขาไปเลยค่ะฮะแล้วเราก็ยังเตรียมพื้นที่ตอนที่แจกปุ๊บเนี่ย แล้วเราเช็คอีกว่าพอกินไหมพวกเราร้อยกว่าคนเนาะถ้าไม่พอกินเตรียมปลูกข้าวไร่อีกค่ะไปหาความรู้โทรศัพท์หาความรู้ว่าข้าวไร่ปลูกกันยังไงเพราะว่าถึงอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราไม่มีข้าวเราก็ยังปลูกข้าวเป็นใช่ไหมคะเราจะเป็นทั้งชาวสวนผักชาวนาเลี้ยงปลาชาวประมงเป็นทุกอย่างของเราแล้วรวมทั้งทำเห็ดด้วยนะคะ
ครับสิ่งที่พี่เอ๋อยากฝากนะครับเกี่ยวกับโครงการที่เราดูแลคนที่ประสบพบเจอปัญหาความยากลำบากไม่ว่าจะในพื้นที่ต่างๆพี่เอ๋มีอะไรอยากฝากด้วยไหมครับ
ในช่วงวิกฤตอย่างเนี้ยเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาเนี่ยก็เป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะต้องทำโดยเฉพาะในกลุ่มที่เขาเป็นกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มเปราะบางเนาะไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นคนแก่เป็นเป็นผู้สูงอายุหรือว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงกลุ่มพวกนี้เขาลำบากอยู่แล้วการเยียวยาช่วยเหลือเนี่ยก็จะทำให้เขาดีขึ้นแต่ในระยะยาวเนี่ยเราต้องไม่ลืมว่าเราจำเป็นจะต้องฟื้นฟูแล้วก็พัฒนาเขาด้วยให้เขาสามารถที่จะต่อสู้หรือว่าเผชิญกับวิกฤต ซึ่งต้องมีมาแน่ๆแล้วก็อาจจะหนักกว่าทุกวันนี้โครงการพัฒนาครอบครัวคิดดีเนี่ยนอกจากเรื่องของการเยียวยาแล้วเรากำลังเตรียมที่จะทำในเรื่องของการฟื้นฟูก็คือในเรื่องของ อาชีพในเรื่องของการเพาะต้นอ่อน เราเชื่อว่าการเพาะต้นอ่อนเนี่ยเหมาะกับพื้นที่ชุมชนเมือง เพราะว่าใช้พื้นที่เล็กๆ ใช้เวลาปลูกแค่ ห้า วัน เจ็ด วันได้กิน เป็นอาหารสุขภาพที่ปลอดภัย สามารถที่จะกินให้มีร่างกายที่แข็งแรง และขณะเดียวกันก็เป็นกิจกรรมที่ทำได้ในครอบครัวเด็กๆกับผู้ใหญ่เนี่ยสามารถที่จะเอาเวลามาทำ กิจกรรมเพาะต้นอ่อนเนี่ยด้วยกันทำให้ในครอบครัวเนี่ยมีเวลาคุณภาพที่จะอยู่ด้วยกันได้ เราคิดว่าตรงเนี้ยก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางเล็กๆที่จะช่วยฟื้นฟูครอบครัวเนี่ยให้กลับมาเข้มแข็งหลังโควิดในทุกๆด้าน
สุดท้ายครับน้องบุ๊คครับผมสิ่งที่เราอยากจะฝากหลังจากที่เราได้เห็นเรื่องของความลำบากจากผู้คนหลากหลายกลุ่มนะครับไม่ว่าจะในชุมชนของเราเองหรือว่าบุคคลไร้บ้านเนี่ยเรามีอะไรอยากฝากในเรื่องนี้ไหมครับ
อยากจะฝากเรื่อง กลุ่มคนไร้บ้านที่เขาไม่ได้เยียวยาอย่างที่พี่เอ๋บอกครับว่าซึ่งเรารู้สึกว่ายิ่งเขาลำบากอยู่แล้วครับแล้ว เรื่องเงินเยียวยาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพี่ลี่และเขาไม่มีโทรศัพท์ในการที่จะต้องไปนู่นนี่นั่นอะไรครับซึ่งเรารู้สึกว่า ไม่รู้ว่าเขาเปิดช่องทางในการที่ให้คนพวกนี้ได้รับเงินเยียวยายังไงอยากจะให้ ทางรัฐหรือว่าทางอะไรพัฒนาให้กับนอกจากใช้โทรศัพท์ในการที่ต้องไปยืนยันสิทธิ์หรือว่าอะไรรับเงินเยียวยาอย่างเงี้ยพี่อยากให้มีวิธีการอื่นไหมที่สามารถทำให้เขา ได้เงินเยียวยาง่ายกว่านี้ครับโดยที่แบบอาจจะไม่ต้องผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพี่อยากให้เขามาดูแลมาเยียวยากลุ่มคนที่ไม่สามารถใช้โทรศัพท์ได้หรือกลุ่มคนที่ ไม่มีโทรศัพท์ในการที่จะใช้อะไรอย่างเงี้ยพี่
ถึงแม้ว่าโควิด สิบเก้า นะครับจะทำให้เกิดปัญหาทางด้านสุขภาพกายสุขภาพใจรวมไปถึงฐานะทางเศรษฐกิจของสังคมนะครับแต่สิ่งที่เราได้เห็นนะครับนั่นก็คือความช่วยเหลือระหว่างกันบุคคลทั้งสามเจนนี้นะครับก็ถือเป็นตัวอย่างที่น่าประทับใจที่ทำให้เราได้เห็นว่าสังคมสามารถผ่านเรื่องร้ายๆมาด้วยกันและสามารถอยู่ด้วยกันได้แต่สิ่งที่น่ากังวลนะครับก็ยังคงมีอยู่แม้ว่าสถานการณ์ในขณะนี้จะเริ่มดีขึ้นผู้ป่วยน้อยลงเริ่มมีการกระจายวัคซีนแล้วก็ตาม ทั้งสามเจนนี้จะมีความกังวลในเรื่องไหนบ้างและจะมีอะไรฝากถึงคนทุกเจนบ้างเดี๋ยวเราติดตามรับชมกันในช่วงหน้าได้เลยครับ